วันนี้นะครับเราก็มาดูความเคลื่อนไหวของ ELON MUSK ด้วยกัน แล้วก็เหรียญมีมต่างๆว่ามันมีเหรียญอะไรบ้างนะ อาจจะไม่ได้มีชิบะนะ แต่จะมีเหรียญอื่นนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะ
คือ Coin New Moon
ง่ายสะดวกรวดเร็วบนกระดาน OKX กระดานอัจฉริยะ ใช้ได้ทั้ง Exchange และ Wallet ผสมกับเว็บ 3 NFT และ Swap ผ่านกระดานได้เลย ง่ายนิดเดียวกับ OKX
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เราก็มาติดตามในเรื่องของตัวของเหรียญมีมด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นผมขอโปรโมทนะครับ กระดาน OKX นะครับ ท่านใดอยากจะใช้ในการกระจายความเสี่ยงนะ เดี๋ยวนี้แอปเหลืองมันโดนโจมตีเยอะ ผมก็แนะนำว่า ถ้าไม่อยากจะเข้าไปเสียค่าแก๊สเนี่ย เราก็ฝากใน Trust Wallet อะไรมันซับซ้อนนะ ผมก็แนะนำกระดาน OKX นะครับ ก็มีเว็บ 3.0 ที่เสถียร นะครับ เสถียรพอสมควร นะครับ ดีมากๆเลย เอาแหละนะ เรามาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยกันนะครับ OKX ผมลืมไป ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยสนับสนุน support นะครับสำหรับ เล็กๆของช่องละกันนะครับ ในการสมัครก็สามารถเข้าไปสมัครได้นะครับ ก็ เรามาพูดถึงตัวของ วันนี้ด้วยกันนะครับ ของ ELON MUSK ก่อนละกัน วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ BONK นะครับ น่าจะเป็นข่าวที่ ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ ในช่วงนี้ นะ เพราะว่า BONK ไม่ย่อเลย เราก็ย่อไม่เท่าไหร่ด้วย ดูเหมือนว่าจะไปต่อด้วยถ้า ในกรณีที่ไม่โดนบิตคอยทุบก่อนนะ ผมว่าไปสัก 4-5 พันแล้วนะครับ เหรียญนี้ ต้องยอมใจมันจริงๆนะครับ เพราะว่าเราก็รู้อะนะครับว่าเบื้อง backup เบื้องหลังมันเป็นอะไร เนาะ เอาแหละเรามาพูดของ ELON MUSK นะ เนื่องจากมันมีความคิดเห็นนะ ของคุณบิลลี่มาคัสนะครับ เขาก็โพสต์ว่าอย่างนี้นะ ผมขอแปลเป็นภาษาไทยแล้วกัน นะครับ ก็บอกว่าไม่นะคริปโตเสียชีวิตนะครับ ทุกอย่างตายไปแล้ว blah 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 นะ เราก็กระตุ้นให้เกิด คอมเมนต์อีกมากมายนะ ซึ่ง ELON MUSK นะครับ เขาก็รู้แหละนะครับ เขาก็ แบบเหมือนกับเข้ามาตอบสนองนะ ผ่านทวีตของคุณบิลลี่มาคัสอยู่ นะครับ ซึ่ง ELON MUSK เนี่ยก็โพสต์ไปวันที่ 11 ธันวาคมปี 2023 นะครับ เขาก็เป็น เป็น CEO ของ Dogecoin Foundation นะครับ ก็บิลลี่มาคัสก็เป็นนั่นนะครับ ที่ใช้ชื่อชายโตชินากาโมโตะนะครับ เขาก็โพสใน X เนาะเขาก็เป็น แบบผู้ร่วมก่อตั้งของ Dogecoin นะครับ กับอีกคนหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เนื่องจากว่า Bitcoin มันไปถึง 44,000 ใช่ไหม 41,000 แล้ว นะครับ ใน 24 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ในช่วงเดือน 2 เดือนเนี่ย นะครับ ดังนั้นตัว Altcoin อย่าง Ethereum XRP Solana Cardano รวมถึง Dogecoin ก็เจอกับการปรับฐานครั้งใหญ่ด้วยนะครับ ก็เป็นเหตุที่ทำให้ คนหลายคนเนี่ยรู้สึกนะครับว่า เฮ้ย มันไม่ได้แล้ว มันไม่ไหวแล้วนะครับ เพราะว่า สถานการณ์แบบนี้ นะครับ เหมือนกับเป็นอันตรายของคริปโต แต่ ELON MUSK ก็มั่นใจนะครับว่าคริปโตไม่ตายหรอกนะครับ เป็นแค่การเก็งกำไร นะ อันนี้ก็เป็นข่าวแรกนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นบทความนะของคุณไมค์คริสโตนะครับ ในคริสโต X เนี่ยนะครับ หรือคริสโต8เนี่ย ในวันที่ 11 ธันวาคมปี 2023 นะครับ ซึ่ง คุณ Robert Kiyosaki แกชอบเขียนนะครับ เรื่องของวิกฤตทางการเงิน แล้วก็ ให้เครดิตสำหรับ Silver Gold แล้วก็ BTC นะครับ หรือ Bitcoin นะเขาก็บอกว่า พวกนี้มันเหมือนอุกกาบาตใกล้ชนโลกแล้วมันจะสูญพันธุ์แล้ว นะครับ แต่ ELON MUSK เนี่ยแกก็มาตอบข้อความของเขาอะไรประมาณนี้ที่โพสต์ประจำวันแก Robert Kiyosaki แกชอบโพสต์บ่อยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ ภูมิรัฐศาสตร์บ้างการเงิน การปกครองนะครับเศรษฐกิจอารยธรรมนะหลายอย่างเลยนะครับแต่ ELON MUSK เขาก็พูดว่าหากอารยธรรมล่มสลายก็ไม่มีอะไรสำคัญอีกต่อไปนะครับข้อความของมาร์คเนี่ยก็เป็นที่สนใจของ บรรดาแฟนคลับแกนั่นแหละนะครับว่าแกต้องการสื่อถึงอะไร เนาะก็เป็นคล้ายๆกับ ธีมมีมระยะสั้นนะครับหรือธีมที่กำลังบอกว่าอย่าลืมแกนะครับแกก็เป็นคนหนึ่งที่ ตามเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ เอาแหละนะครับเรามาพูดถึงตัวเรื่องของ BONK ด้วยกัน รู้สึกว่าคนที่ทำการวิเคราะห์เนี่ยตัว BONK นะครับอันนี้น่าจะเป็นอาลีมาติเนสนะครับ ซึ่งเขาบอกว่า BONK เนี่ยมันเพิ่มขึ้นถึง 8,422% 0.58% นะครับ ผมก็ทำคลิปแยกไปแล้วในช่องที่2ว่า ตัว BONK เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับรวมถึงโซด้วยในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ คือคุณไว้ใจในการลงทุนได้แต่คุณก็ต้อง ดูมันเพราะมันจะมีการเทขายใหญ่แน่พวกนี้นะครับ เดี๋ยวก็ต้องว่ากันนะครับ ฉะนั้น เป็นไปได้ว่าเล่นสั้นไปก่อนนะครับ แต่เล่นสั้นของเนี่ยนะครับ ผมก็คิดว่าราคา BONK ยังไงก็ไปต่อได้นะครับ ซึ่งคุณอาริมาติเนสเขาก็บอก BONK มันได้รับการสนับสนุนจากโซโลนา นะครับ ฉะนั้นเขาต้องปั่นแน่นอนนะครับ แต่ช่วงระยะเวลาในการพักฐานเนี่ยมันเป็นเพราะ BTC เป็นหลักนะครับ คือ BTC เนี่ยจะต้องลงไปถึงประมาณ 40,000 39,000 นะครับ อีกรอบหนึ่ง นะครับ ภายในวัน 2 วันนี้หรืออาจจะอาทิตย์หน้าก็ได้นะครับ คือมันจะค่อยๆลงเพราะว่าวันนี้มันจะมี CPI มันต้องขึ้นไปก่อน นะครับ เขาก็เลยคาดการณ์ว่า BONK เนี่ยก็จะมีสัญญาณในการ พักตัวนะครับ แต่ก็อาจจะเป็น sideway up นะครับ หมายความว่าขึ้นไปราคาหนึ่งแล้วตบลง นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็คิดว่า BONK น่าจะขึ้นไปประมาณ 1,400 1,500 อีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นรอบใหญ่ของเขาแล้วมีการตบลง นะครับ เนื่องจากว่า มันมี CPI กับ non ไอตัวของ FOMC ในวันพรุ่งนี้นะ ฉะนั้น BTC ต้องทุบใหญ่แน่นอนนะครับ แล้วก็จะมีการ ทำรอบใหญ่ๆนะครับ เพื่อจะขึ้นไปอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็น cycle ที่ดีนะครับ cycle ระยะสั้น 2-3 เดือนในรอบนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากที่ จะเข้า pattern ก่อนคริสต์มาสนะครับ แล้วเดี๋ยวตอน มกราเดี๋ยวเราไปคุยกันอีกทีนะครับ ว่า BTC จะไปเท่าไหร่ Altcoin ตัวไหนเทรนไหนบ้างตอนนี้ข่าวเงียบหมดเลยนะครับ อาลีก็โพสต์วันที่ 11 ธันวาคมปี 2023 นะ ซึ่งเขาก็บอกแบบเดียวกันนะครับว่า BONK เนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการฟักตัวอีกสักพักหนึ่ง 3-4 สัปดาห์ ถ้าเกิดใน เทียบกับวันที่โพสต์ของเขาคือวันที่ 11 ธันวาคมนะครับ 3-4 สัปดาห์ก็หลังปีใหม่ นะครับ แต่ผมว่า BONK เนี่ย คุณจะไปตกรถนะครับ ในช่วงคริสต์มาสนะครับ หลังคริสต์มาสเนี่ย คือใครไม่เก็บเนี่ยคือตกรถละ นะครับ ผมก็คิดว่าย่อไม่เยอะนะครับ ก็ไว้แนวรับคือประมาณ 6,000 ถึง 9,000 ที่ 0 5 ตัวนะครับ หรืออาจจะไม่ลงไปก็ได้ ใครจะไปรู้นะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้หรอกนะครับ แต่ผมว่าไม่ลงนะ เพราะว่า มันจะมีปั่นอยู่นะครับ มันมีอีเวนต์การปั่นอยู่ ของ FTX หรือ Sam Bankman-Fried ก็ฟังหูไว้หูแล้วกันนะ ผมก็ไม่อยากมาเน้นตรงนี้มาก อยากให้ทุกคน ศึกษาเอาเองนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางวิทยาทานในการ ลงทุนแล้วกันนะ อาจจะผิดก็ได้นะครับ ก็เอาไว้ว่าประมาณนี้ ก็วันนี้นะครับผมก็มาขอโปรโมท Manny Pacquiao เป็น Collection NFT นะครับ ผมก็ซื้อตัวนี้ไว้ นะ ซื้อไว้ด้วย เพราะว่าผมก็คาดว่าอีเวนต์ใหญ่ของ Manny Pacquiao ในปีหน้าเนี่ย ก็จะเป็นการต่อยกับบัวขาว นะครับ ผมก็จะไปขายช่วงนั้นแหละนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นก็น่าจะมี สาย NFT นะครับ รวมถึงคนรุ่นใหม่ที่ชอบ Manny Pacquiao นะครับ เพราะตอนนั้นมันก็จะเป็นข่าวดังข่าวกระแสอะไรอย่างเงี้ย ก็เข้าไปเก็งกำไรได้นะครับ แต่ก็ต้องย้ำนะว่า ความเสี่ยงมันก็มีอยู่นะครับ ก็สามารถเข้าไปถือได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นไฟใหญ่นะครับ เหมือนกับที่ Manny Pacquiao ต่อยกับฟอย นะครับ ในช่วงนั้น NFT ก็ขายดีเหมือนกัน นะครับ ก็สามารถทำได้นะ NFT ตอนนี้ยังราคาถูกอยู่ นะครับ ก็จะเป็นคอลเลกชันที่ต่อยกับบัวขาวนั่นแหละ ก็ประมาณนั้นนะครับ ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปเนี่ย ก็มีอยู่ประมาณนี้ แล้วผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มเอาไว้ใต้คลิปนี้นะ ของ Manny Pacquiao เป็นกลุ่ม NFT ก็เข้าไปคุยแล้วกันนะครับ ก็ว่ากันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ เราก็ มีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ เป็นลิงก์กลุ่ม Mission New Moon VIP แล้วก็ตัวของ BONK กับโซนะครับ ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ สำหรับวันนี้แล้วกันนะครับ ผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ใน เรื่องของการศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน นะครับ แล้วก็ฝากกระดาน OKX เอาไว้นะครับ รวมถึงสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า BONK นะครับจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Bitget เว็บ 3 เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน ใต้